สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นลาวสตาร์วันที่ 25 กันพี่น้อง หมานบ่น้อของวันที่ 24 นี่เนาะ เพิ่นออกบ่าย 3 45 นาที บนเพิ่นออก 750 ว่าซั่น 750 ล่าง 60 พะนะ น่าจะเป็นนี่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่นี่ น่าจะเป็นตัวนี้เฮาแน่นอนนี่เนาะ นี่เนาะ 70 ก็แม่นอยู่ บ่มี 5 เพิ่นออกมา 50 วิ่งรูดที่ 0 บนล่าง วิ่งรูดที่ 5 บนล่าง เข้าหมดเด้อจ้ะเด้อ ล่างเพิ่นออก 60 ของแม่มิลาก็เป็น 06 ตัวกลับเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้ ได้กินขนมเต็มๆ คือเก่า หลัก 10 ชนจัดหน่อยๆ คู่เนาะ เพิ่นละมันชนกันอยู่ 06 จั่งซี้ ก็จัดมาไว้ 06 นี่ มันออก 60 60 ล่าง ชนกันอยู่แบบนี้ก็จัดลงไว้แบบนี้ บ่เข้า น่าจะเป็น 07 ให้เฮาก็ได้ บัดมาขันเนาะจ้ะเนาะ 750 ว่าซั่น เขาวิ่งรูดบนล่างนะจ๊ะเด้อ บนล่างที่ 0 ที่ 5 ตรงนี้นะจ๊ะเนาะ คือสิสนุกได้เงินเนาะ ถ้าเป็นจังซี่จังซี่ แม่มิลาบ่รู้จักเด้อจ้ะเด้อ ว่าได้เงินจังใดเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฮาวิ่งรูดจังซี่แหม นี่ มาทางตัวนี้ มาทางตัวนี้ มาทางตัวนี้พันนะ เอา กดไลค์กดแชร์กันเด้อจ้ะเด้อ จะได้อยู่กันไปนานๆ เห็นวิวหน่อย ไลค์หน่อยก็แล่นหนีอย่างเดียว ซื้อบ่เป็นพี่น้อง แม่มิลาซื้อบ่เป็น มีแต่สิไป วิวหน่อยๆ โอ๊ย บ่เฮ็ดดอก ว่าเด้ ลูกว่าเซาเฮ็ดซะ <laughs> ลูกว่าเซาเฮ็ดซะแม่ อัน ซื้อก็บ่เป็น ว่าซั่นว่า เอา มักเนาะ แม่นบ่ เอา แคปหน้าจอ ก็บ่อยากเฮ็ดคลิปยาวดอกพี่น้อง สูตรคำนวณบนจะออกบ่าย 3 45 นาที หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 5 ได้ 6 หลักหน่วยได้ 6 ได้ 7 ได้ 8 ว่าซั่น ลาวสตาร์เด้อจ้ะเด้อ มันหลายลาวเนาะ ฮานอยก็เข้าดี 56 57 จับคู่ จับได้หกคู่เด้อจ้ะเด้อ 57 อันพี่น้องว่าบ่จับคู่ให้ก็สิจับจังใดหลายตัวเนาะ อันนี้ก็จับได้หกคู่ 56 57 58 66 67 68 นี่ก็ 58 59 50 68 69 60 หลัก 10 หลักหน่วย พี่น้องบางคนก็จับบ่เป็น บ่จับคู่ให้ซื้อบ่เป็น จักสิวางใด 67 เอา 66 บ่เฮา หรือเอา 68 68 เนาะ 68 เอาวิ่งรูดบนล่างจ้ะ วิ่งรูดบนล่าง อยู่ที่ 5 เด้อจ้ะเด้อ ชนกันอยู่แบบนี้ แบบนี้ อยู่ที่ 5 อันนี้ตายตัว 100 เปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นฮานอยได้ 100 เปอร์เซ็นต์ ลาวสตาร์ยังมา 100 เปอร์เซ็นต์นำกันอยู่ เพราะว่ามันออกเนาะจ้ะเนาะ อัน แม่มิลาจะ นี่เด้อจ้ะเด้อ มันออกจ้ะละ นี่เนาะ เอา ขอโทษเด้อ ถ้าเป็นคลิปยาวก็ได้ มันออกตัวนี้แม่นบ่ เฮาก็บวกกัน เลขบนนี่บวกได้ 5 นี่เฮาก็มาวิ่งรูดในวันถัดมาสิแม่จ้ะ นี่วิ่งรูดที่ 5 นี่ ถ้าเป็นฮานอยก็ 100 เปอร์เซ็นต์ วิ่งรูดที่ 5 กับ 6 5 หลัก 10 6 หลัก 10 5 หลัก 10 6 หลักหน่วย วิ่งรูดที่ 5 กับ 6 จัดไป 58 50 หรือเอาแต่ตัวเก่าแท้บ่วะ ตัวเก่าละมัก 69 60 เอาตัวเก่าบ่พี่น้อง เอา 68 บ่ เอา 60 นี่แหละ เอา มาบ่มากะอย่าว่ากันเด้อ เป็นแนวทางเด้อจ้ะเด้อ เอาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ จะได้เอาฮานอยลง ขอให้รวยๆ ปังๆ ทุกวัน สำหรับลาวสตาร์บ่าย 3 45 นาทีจ้า สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า